ไปดูความน่ารักของเบสท์คำสิงห์กับจันจิจันจิรากันหน่อยครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยโอ้โหเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากๆถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันนะฮะแล้วเป็นคลิปที่หลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอยากจะเห็นซีนนี้นะฮะระหว่างเบสท์คำสิงห์กับนีโม่นั่นเองครับคุณผู้ชมในคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่เบสท์คำสิงห์เนี่ยก็ถ่ายเต้นกันไปนะครับเป็นคอนเทนต์ปกตินะฮะแล้วก็มีการจังหวะที่ทำท่าดึงจันจิเข้ามาหาตัวนะครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่อยู่แล้วนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็มีหลายคนเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ถ่ายกับน้องนีโม่อีกนะครับถ้าดึงมาแล้วเป็นคนน้องเนี่ยโอ้โหฉันขิดเลยนะครับคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าอยากให้ถ่ายกับนีโม่อีกค่ะเต้น TikTok กันอีกนะคะนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลิปเบสท์คำสิงห์กับนีโม่เนี่ยที่เต้นด้วยกันเนี่ยฮะแล้วก็นีโม่เองก็พูดแล้วพูดอีกนะว่าโอ้โหทั้งชีวิตนี้เนี่ยจะไม่เห็นผมเต้นเลยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วโอ้โหก็แพ้นะฮะคำเกลี้ยกล่อมของเบสท์คำสิงห์นั่นเองนะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่ารักมากๆสำหรับคลิปนั้นนั่นเองครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะฮะก็ยังมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงนีโม่อีกด้วยบางคนก็บอกว่าพาน้องมาทานข้าวแล้วเล่นแบบนี้อีกบ้างสินะครับอยากเห็นน้องนีโม่เนี่ยเต้นบ่อยๆนะครับคุณผู้ชมส่วนคอมเมนต์ชื่นชมระหว่างจันจิจันจิราเนี่ยนะครับกับเบสท์คำสิงห์เนี่ยก็มีเหมือนกันบอกว่าพี่สาวแสนสวยกับน้องสาวแสนซนนะครับคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าพี่น้องคู่นี้น่ารักจังพี่สาวกับน้องสาวน่ารักทั้งคู่น่ารักแพ็คคู่เลยค่ะน่ารักมากมายน่ารักไม่ไหวนะครับน่ารักจริงๆสองสาวดูไปก็เขินไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ก็มีการพูดถึงเรื่องราวของนีโม่กับเบสท์คำสิงห์ที่เบสท์คำสิงห์เนี่ยโอ้โหสามารถที่จะทำให้นีโม่เนี่ยเต้นด้วยได้นั่นเองครับคุณผู้ชมเพราะนีโม่เนี่ยบอกเลยว่าไม่เต้นแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักเนี่ยออกมาให้กับแฟนๆแล้วก็ด้อมเบสท์คำสิงห์เนี่ยได้ติดตามกันนั่นเองนะฮะส่วนจะมีอีกคลิปไหมหรือว่าคลิปสองคลิปสามเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องรอลุ้นแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันนั่นเองสำหรับการเต้นของน้องนีโม่หรือว่าโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างเบสท์คำสิงห์กับนีโม่นั่นเองครับคุณผู้ชม